โอเค ใครที่จะให้ทำ ad ให้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายโครงสร้างนะครับ อย่างแรกก็คือโปรเจกต์ที่ทำ ad 370 บาทต่อเดือน อันนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยร้านอาหารเล็กๆ ที่เป็นเพื่อนที่อยู่ในเพจที่อยู่ในกลุ่มเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าเป็นอาชีพหรือว่าเป็นงานบริการของเรา เพราะว่าไม่งั้นเวลา mindset ที่มาว่าเป็นการบริการจ้างเนี่ย ผมจะทำงานแล้วเหนื่อย เพราะงั้นอันนี้คืออยากแจ้งก่อนล่วงหน้านะครับว่าเราทำโปรเจกต์นี้เพื่อจะช่วยร้านอาหารเล็กๆ ทีนี้ใครก็ตามที่จะยิง ad เดือนละ 370 บาทเนี่ยจะต้องเป็นนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเรียน 890 บาทเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่าข้อแรกถ้าคุณจะให้ผมยิง ad คุณต้องลงทะเบียนเรียน 890 บาทในกลุ่มเรียนก่อน ไม่อย่างนั้นผมไม่รับทำนะครับ เหตุผลที่ต้องเรียนก่อนเพราะว่าอะไร ถ้าผมส่ง report ให้อ่าน คุณจะได้อ่านเป็น ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่า ad ที่ผมทำให้มันไม่ดี คุณจะได้กลับไปทำเองได้ หรือถ้าสมมุติว่าผมทำเดือนแรกไปแล้ว ซึ่งใครก็ตามที่ลงทะเบียนเรียนเดือนแรก ผมจะทำให้ฟรีเดือนแรก นั่นหมายความว่าคุณลงทะเบียนเรียนเดือนแรก แล้วคุณใช้ทีมงานผมทำได้เลย เดือนที่ 2 คุณเอากลับไปทำเองได้ ก็คือไปดูเนื้อหาที่อยู่ในกลุ่มเรียนนั่นแหละ แล้วก็ไปทำเองได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเดือนที่ 2 คุณบอกว่าคุณไม่อยากทำเองคุณเหนื่อย คุณต้องการให้ผมเอาเงินที่คุณมีอยู่เนี่ยมาต่อใน ad เพื่อให้มัน run ต่อ ก็จะต้องจ่ายเราค่า ad บวกกับ 370 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะให้ยิง ad อันนี้ก็คือต้องเป็นนักเรียนในกลุ่มก่อน ก็พูดง่ายๆก็คือชำระ 890 บาท เพื่อจะเข้ากลุ่มเรียน แล้วก็จะได้สิทธิ์ในการใช้บริการทำตรงนี้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือค่าโฆษณา ค่าโฆษณาร้านจะต้องสำรองจ่ายให้เรา 30 วันล่วงหน้า เช่น ถ้าคุณยิง ad 1,200 บาท ต้องบวกด้วย 7% เพราะว่า Facebook เป็นคนเก็บเรา ก็โอนให้เราล่วงหน้าบวกกับ 370 ซึ่งถ้าใครทำงาน ถ้าใครลงทะเบียนเรียนมาเดือนแรก ไม่ต้องจ่าย 370 ไง โอเคไหม จ่าย 890 ทางเพจ หลังจากจ่าย 890 ทางเพจ ผมจะส่งไลน์ที่เป็นทีมงานในการยิง ad เนี่ยจะส่งให้คุณ add ไลน์เข้าไป ก็จะมีการให้แคปหน้าจอว่ามีบริการฟรีนะจากทางเรา ทางไลน์เขาก็จะเรียกเก็บแค่ค่า ad ตรงนี้ พูดง่ายๆคือจ่าย 890 ทางเพจ แล้วก็มาจ่ายจำนวนเงินที่จะยิง ad เนี่ย จะยิงกี่บาทก็แล้วแต่เดือนนึงน่ะ ก็คือจ่ายทางไลน์อีกทีนึง หลังจากจ่ายทางไลน์ ทางไลน์เขาก็จะเริ่มทำงานนะครับ ทีนี้ไอ้ค่า ad เนี่ยก็คือ 1,200 3,000 6,000 9,000 10,000 15,000 20,000 แล้วแต่คุณจะยิง แต่ถ้าถามว่าราคาไหนดีที่สุด ผมจะบอกว่าโดยประมาณ 3% จากยอดที่ต้องการ อันนั้นคือดีที่สุด ถ้าอยากได้ยอดแค่แสนเดียวยิง 3,000 ยังไงก็คุ้ม ถ้าอยากได้ยอด 300,000 ยิง 9,000 10,000 ยังไงก็คุ้ม เพราะว่าร้านผมที่ทำทุกสาขาก็ใช้ตัวเลขนี้ก็คือ 3% จากยอดขาย แต่ว่าผมก็จะมีช้อยให้เลือกคร่าวๆ ก็คือ 1,200 3,000 4,500 6,000 9,000 อันนี้คือแล้วแต่คุณเลือก อันไปเลือกทางเพจไปเลือกตอนอยู่ใน LINE OA อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่อันนี้เบื้องต้นให้ดูเฉยๆว่าค่าโฆษณาต่อเดือนมันจะต้องจ่ายเรา คุณจะต้องจ่ายเราล่วงหน้านะครับ เป็นตัวเลขที่ระบบเขาจะคิดเราก็คือบวกด้วย 7% นะครับ อย่างที่ 3 ก็คือ ad 1ตัวที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้โพสต์ให้ทุกวัน ไม่ได้ตอบแชทให้ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ให้ ไม่ได้มาตั้งค่านู่นนั่นนี่ให้คุณไม่ได้ทำแบบนั้น เราจะทำโพสต์1โพสต์ซึ่งเป็นโพสต์โฆษณาที่ดีที่สุด ซึ่งร้านผมเองผมทำโพสต์1โพสต์เนี่ยผมใช้ไปเลย 2-3 ปีบางครั้งผมก็ไม่ได้เปลี่ยน เราจะใช้วิธีเดียวกัน เราจะทำโพสต์โฆษณาขึ้นมา1อัน ซึ่งเป็นโพสต์ที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุด แล้วใช้โพสต์นี้ในการวิ่งโฆษณาหรือในการยิงโฆษณา โดยตั้งค่าครั้งเดียวครั้งแรกก็คือวันที่ 1 ตั้งค่าให้มันทำงานไป 30 วัน โดยที่เราไม่ได้กดยิงทุกวันกดยิงทุกวันอย่างนั้นไม่ใช่ ไม่ได้กดยิงทุกวันยิง ad วันละ1ตัวอย่างนั้นไม่ใช่ เราทำงานครั้งเดียวเราให้มัน run 30 วันเลย หลังจากครบ 30 วัน ad มันก็จะครบเดือน พอมันครบเดือนเสร็จปุ๊บ ad มันจะหยุดวิ่ง ถ้าคุณต้องการให้เดือนที่ 2 เราทำให้ เนี่ยครบ 1 เดือนเนี่ยคุณต้องการให้เราทำให้เดือนที่ 2 คุณก็แค่จ่ายค่า ad ตามจำนวนที่คุณต้องการยิงในเดือนถัดไป บวกกับ 370 บาทแค่นั้นเอง ซึ่ง 370 เนี่ยเดือนแรกคุณไม่ต้องจ่าย เดือนที่เหลือคุณค่อยจ่าย สมมติว่าคุณจ่ายมาเดือนที่ 2เราก็จะเอาเงินเพิ่มเข้าไปในระบบแล้วให้มันทำงานต่อจากวันที่1ถึง30เนี่ยมันก็จะกลายเป็นการทำงานต่อวันที่ 31 ถึงวันที่ 60 มันจะทำงานแบบนี้ แต่ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยมันมีเมนูที่คุณอยากเปลี่ยน มีรูปภาพที่คุณอยากเปลี่ยน คุณก็แจ้งทีมงานในไลน์ได้ แต่เบื้องต้นเราไม่ได้เปลี่ยน ad ให้ทุกวันนะครับ เราไม่ได้แบบว่าร้านทักมาบอกว่าขอเปลี่ยนรูปในสัปดาห์นี้เราไม่ทำให้นะครับ เพราะว่า ad ที่ดีที่สุดคือ ad ที่จะต้อง run ต่อเนื่อง นะครับผม เพราะฉะนั้นระหว่างเดือนต่อเดือนเนี่ยถ้าคุณมีเรื่องจำเป็นต้องเปลี่ยนอันนั้นเราเปลี่ยนให้ แต่ระหว่างเดือนที่คุณอยากจะเปลี่ยนเองแบบว่าอยากเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อันนั้นเราไม่เปลี่ยนให้นะครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนเราจะคิดค่าใช้จ่าย เพราะว่าเราคิดค่าใช้จ่ายต่ำมาก ถ้าเราเปลี่ยนให้ทุกวันเปลี่ยนให้ทุกสัปดาห์มันจะไม่คุ้มกับเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือการเปลี่ยนโฆษณาบ่อยๆ เป็นผลเสีย ยิ่งเปลี่ยน ad บ่อยๆ ยิ่งเปลี่ยน ad ทุกเดือน ยิ่งเปลี่ยนรูปทุกสัปดาห์ ยิ่งเป็นผลเสีย เพราะว่า ad มันจะ run ได้ไม่ต่อเนื่อง มันจะเป็นผลเสียนะครับ ประมาณนี้โอเค ทีนี้ ข้อที่ 5 ใครก็ตามที่ชำระค่าเรียน 890 บาทแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการให้ยิง ad ให้ทีมงานก็จะให้รายละเอียด เป็น Line OA คุณก็ add ไปแล้วก็ไปดูคลิปวิดีโอในนั้นซ้ำอีกรอบนึง แล้วก็บอกเขาว่าต้องการยิง ad ต้องการส่งรายละเอียดอะไรบ้าง ทีมงานใน Line ก็จะมีบอกรายละเอียดให้ว่าต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆอ่ะอันนี้เป็น เวลาที่คุณ add Line OA มา มันก็จะมีแบบนี้ มันจะมีตรงนี้บอก อันนี้คือข้อมูลที่เราต้องการ เพจร้าน Google Map เวลาเปิดปิด อะไรพวกนี้ครับ เนี่ยทั้งหมดเลย คุณส่งมาตามนี้แล้วก็แจ้งว่าจะยิง ad เท่าไหร่ แค่นั้นเราทำงานได้เลยนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ผมย้ำให้อีกรอบหนึ่ง 1จ่าย 890 เพื่อเข้ากลุ่มเรียนก่อน แล้วก็จะได้สิทธิ์ทำฟรีเดือนแรก 2 ก็หลังจากจ่ายเงินเสร็จแล้วไป add Line OA นะครับ ทักไปทาง LINE ใน LINE ก็จะถามว่าจะยิง ad เท่าไหร่ คุณก็แจ้งว่ายิง ad ราคาเท่านี้นะ เขาก็จะให้ส่งข้อมูลมา พอคุณส่งข้อมูลมาครบเสร็จปุ๊บ แล้วแจ้งชำระเงิน แจ้งชำระเงินเสร็จแล้ว งานก็จะเข้าคิวเป็นหน้ากระดานทำงานของผม ทีมงานก็จะเอาร้านคุณไปทำงาน โดยเฉลี่ยแล้วใช้เวลาประมาณ 2-4 วันโดยประมาณไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ทีมงานก็จะไปทำโพสต์แล้วส่งให้คุณดูว่าโพสต์เป็นหน้าตาแบบนี้นะ ที่เราจะใช้ยิงโฆษณา ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอะไรก็แจ้งเราเบื้องต้น หลังจากที่คุณบอกว่าโอเคแล้ว ผมก็จะเป็นคนเอาโพสต์นั้นมายิง ad เอง กระบวนการทำงานทั้งหมดเป็นแบบนี้นะครับผม ย้ำอีกทีนึงนะครับ เราไม่มีการเปลี่ยน ad ให้บ่อยๆ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ad 1ตัวจะทำงานได้ดีมากๆ ต้องให้มัน run ต่อเนื่องไปเป็นระยะยาวนะครับจำนวนเงินที่จะยิงคุณตัดสินใจได้ว่าจะยิงเท่าไหร่ แต่ถ้าเอาตามคำแนะนำของผมคือมันควรเป็น 3% ของรายได้ที่ต้องการ สุดท้ายนี้ถ้ายิง ad ไปแล้วมันไม่ work หรือว่ายิง ad ไปแล้วมันไม่ดี เดือนถัดๆไปไม่จำเป็นต้องให้เราทำก็ได้ หรือว่ายิง ad ไปแล้วเดือนแรก แล้วคุณมองว่าเฮ้ยเดือนนี้เราอยากลองทำเอง คุณสามารถเอาโพสที่เราทำไปทำเองต่อได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำกับเราทุกเดือนนะครับ